คำใบ้เพิ่ม ไม่ใช่ บลว NY MK ที่เลิกกัน ชาวเน็ตเดาว่าอาจจะเป็นคู่นี้ ก่อนหน้านี้เมื่อปลายปีที่ 2563 ในแฟนเพจ Facebook เจ๊มอย ได้ทิ้งระเบิดลูกใหญ่ให้หลายๆคนได้เดากัน ซึ่งระบุว่ามีดาราคู่หนึ่งกำลังเลิกกันแบบเงียบๆ ซึ่งหลายๆคนต่างเดากันไปว่าอาจจะเป็นคู่ท็อปดาราระดับซุปตาร์อย่างณเดชน์ ญาญ่า คิมเบอร์ลี่ หมาก หรือจะเป็นคู่เวียร์ เบลล่า แต่ทั้ง3คู่ที่หลายคนจับตานั้นมีโมเมนต์น่ารักน่ารักสยบข่าวเลิกออกมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆเลยล่ะค่ะ ล่าสุดเจ๊มอยได้โพสต์ข้อความอีกครั้ง ระบุแคปชั่นว่า พวกมึงจำข่าวนี้ที่กูเคยลั่นเมื่อปลายปีที่แล้วได้มะ มีคนถามมาเยอะมากกว่าใคร โอ้ยก็บอกว่าเขาเลิกกันเงียบๆไง จะให้กูบอกหรอ รอเขามาตอบเอง ไม่เกินปีนี้มึงรู้แน่นอน แฟนคลับหมาก คิม เวียร์ เบลล่า สบายใจได้ไม่ใช่คู่นี้ ดูคีย์เวิร์ดดีๆ ดาราคู่หนึ่งปลอเอาง่ายๆ ดังระดับเบอร์หนึ่งไม่ใช่สักคู่ ซึ่งต่างมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เดาอีกเช่นเคย